เพื่อนมาเดินออกกำลังกายอยู่ทะเลเด้อทีนี้ เพื่อน เพื่อนเบิ่งคะน้า คะน้าทะเลมันกำลังสิออก คะน้าทะเลเด้นี่ มันกำลังสิออก เห็นบ่เพื่อนๆ เห็นกอมันบ่ กอมันลึกๆ ยายว่าสิเอาไปปลูก แต่กอมันลึกขนาดเลย บ่ได้จ้ะ เนี่ยมันกำลังออกดอก กำลังออกดอกแค่นี้ หลายอยู่เพื่อนๆ เห็นบ่ นี่ พอประมาณอีกเดือนหนึ่งนะจ๊ะ นี่ กำลังสิโป่งดอกจ้ะ กำลังสิโป่งดอกหลายๆ แต่ว่าเพื่อนๆ เบิ่งบ่ทันเห็น แล้วก็ให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็ ยายสิถ่ายให้เบิ่งคะน้าทะเลจ้ะ นี่ก็ผักขมทะเลจ้ะ นี่กำลังสิขึ้นผักขมทะเล ผักขมจ้ะ นี่ผักขมเด้อจ้ะ พืชชนิดเยอะแยะไปหมด ย่างออกจ้ะ มื้อนี้น้ำลง น้ำลงค่ะเพื่อนๆ น้ำลง น้ำลงไปบักเป็นกิโลมั้งนี่ ย่างออกกำลังกายเด้อ ทะเลทางพี้มันมีแต่หิน หินทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ นี่หิน หินจ้ะ น้ำมันขึ้นมาเทิงพี้เด้ พี้ เห็นบ่เพื่อนๆ เป็นตาย้านบ่ เวลาน้ำมันขึ้นมา มันก็ตีตุ่มตุ่ม ทะเลมันก็ตี ตี แต่ว่าเวลามันลงมันก็ลงไปพู้น แต่อันนี้มันแม่นๆ พวกทะเลพวกที่เขาเก็บหอยเก็บปูกันเนาะ มันสิเป็นหินจ้ะเพื่อนๆ นี่ เนี่ย หินงามๆ หินงามๆ จ้ะเพื่อนๆ นี่ หินงามขนาดเลย สิหิน หินงามๆ จ้ะ หินงามอีหลีจ้ะ ทรายก็งามเด้เนี่ย เบิ่งทราย ทรายงามงามเพื่อนๆ ทราย เฮ้ย อาจสิพายย่างลงไปนี่ ยายพาย่างลงไปนี่เนาะ อันนี้ยายเคยพาทางทะเล อันนี้ยายเคยย่างอยู่ แต่หม่องอื่นยายแอดบ่เคยย่าง เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นสั่งไว้ อันนี้ย่างได้ อันนั้นย่างบ่ได้ อันที่เขาเคยจมน้ำตายนั่น ที่เขาไปเก็บหอยแมงภู่น่ะเนาะ แล้วก็ อันนั้นมัน อันนี้เพิ่งลงไปเมื่อกี้เด้นี่ เห็นบ่ ยายเห็น มีหอยเน่าอยู่นะ หอยเน่าอยู่เพื่อนๆ หอยเน่าอยู่เพื่อนๆ นะ ก็จะแอบพาย่าง คุณ คุณ <laughs> โอ้ย นี่ย่าง เบิ่งเด้อ ยายจะพาย่างไป หอย ไปเบิ่งหอย น้ำมันเพิ่งไหลไปเมื่อกี้นี่ พูนไปดู ไปไกลอยู่ อากาศมันเย็น ยายว่าสิบ่มาย่างเลยเด้ อากาศเย็น อันนี้ในทะเลเด้อนี่ น้ำมันพัดไปพูน พูน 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 เห็นบ่ เสาไฟฟ้าอยู่กลางทะเล อ๋อ เนี่ยมันมีแต่หอยเนี่ย หอยแมงภู่เต็มไปหมดเลย เห็นปะ แอบบ่กิน เต็มเลย หอยแมงภู่ เต็มเลยเพื่อนๆ หอยแมงภู่ เต็มแล้ว หอยแมงภู่ ยายชอบย่างแบบอันนี้ หินแบบนี้ ก้อนหินนี่ นี่ งามงาม นี่หอยแมงภู่มันอยู่ยากจังสิ น้ำ พูนเพื่อนๆ อากาศยังไงมาเย็น ลูกเห็บตกมื้อเช้า <laughs> ผัวยายว่ามันอุ่นซั่นเด้ มันสิออกข้างนอก ลูกเห็บตกเฉยเลยเพื่อนๆ เบิ่งแหน่ อันนี้มันมืดอยู่ เพื่อน ไปทางไหนล่ะคะ โอ้ย แอนบอกกระโดดแล้ว <laughs> เดี๋ยวมื่นล้ม มีหิน อุ้ย หินงามงามหม่องนี้ หม่องแยกไตเนี่ย คือมันอยู่ท้องทะเลดูๆ เนาะ มันก็อยู่ในท้องทะเลมันก็หอยจูบหลายๆ หอยจูบทะเล นี่มันเป็นหอยจูบไหม เงินลงเด้อ นี่ งาม ใส่ งามขนาดเลย ลมเย็น เพื่อนๆ เย็นเย็น เพื่อนเห็นน้ำทะเลบ่ อุ้ย เย็นเนาะเพื่อนๆ เนาะ ว่างเลย เย็น ยุ่งปากแห้งมาก แดด แต่มันเย็น ประมาณ 5 องศา สบาย สาหร่ายทะเลจ้ะ เห็นปะ ลมเย็นๆ จ้ะเพื่อนๆ ลมเย็นมากๆ เลย พู้นภูเขา พู้นทางพู้นมันนั่นสิมืดแหน่จัง มาทางพี้ดีกว่า ย่างไปทางพี้ดีกว่าเนาะ พู้น เสาไฟเห็นบ่เพื่อนๆ ที่เขาเฮ็ดไฟ ในน้ำ กลางน้ำพู้น จังหันเสาไฟ ออกกำลังกาย ย่างกะดินทรายเนี่ย มันเย็นนะ เย็น เดี๋ยวกลับหรอก อากาศเย็นมากเลย แยกผ้ายางข้าวเดียว ของที่มันอยู่ในทะเลโดนๆเนาะ พู้นจ้ะ เกือบกิโลจ้ะเพื่อนๆ ยาวไปแล้วแล่นหนี แล่นหนีน้ำบ่ทัน แต่มันเพิ่งลงน่ะ น้ำมันเพิ่งลง น้ำมันเพิ่งลงจ้ะ น้ำมันเพิ่งลง สำหรับคลิปนี้ก็บายบายเด้อเพื่อนๆ แยกไปแล้วเด้อ มันหนาวจ้ะ